สวัสดีผู้หางาน ท่านใดประสงค์จะสอบเข้ารับราชการ ที่กรมขนส่งทางบก เปิดรับสมัครสอบเข้ารับราชการจำนวน ยี่สิบห้า อัตรา รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกห้า ตำแหน่งที่จะเปิดรับสมัครมีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง คือนักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการจำนวน แปด อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาบริหารธุรกิจ หรือสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ และที่สำคัญต้องเป็นผู้สอบผ่าน การวัดความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพในระดับเดียวกับวุฒิการศึกษาที่ใช้สมัครสอบหรือว่าสูงกว่า ตำแหน่งถัดไปเป็นเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงานจำนวน สิบ อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือว่าปวสหรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาการบัญชี หรือสาขาวิชาการเงินและการธนาคาร และผู้สมัครสอบต้องเป็นผู้ผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ของสำนักงานกพในระดับเดียวกับวุฒิการศึกษาที่ใช้สมัครสอบหรือว่าสูงกว่า ตำแหน่งที่สามเป็นเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงานจำนวน เจ็ด อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท คุณสมบัติได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชา และเป็นผู้สอบผ่านวัดความรู้ความสามารถทั่วไป ของสำนักงานกพในระดับเดียวกับวุฒิการศึกษาที่ใช้สมัครสอบ หรือว่าสูงกว่า การรับสมัครสอบผู้ประสงค์จะสมัครสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ ดี แอล ที ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม ซึ่งผมได้แนบไว้ด้านล่างของคลิปนี้ท่านไปตรวจสอบคุณสมบัติให้ครบนะครับว่าจะสมัครตำแหน่งไหนได้บ้าง ขอบพระคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ